สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Supat Shares Finance นะครับ ช่วงนี้นะครับหลายคนคงจะเห็นแล้วว่าราคาทองคำอะฮะขึ้นเอาขึ้นเอานะฮะบางคนเริ่มสงสัยนะครับว่าแล้วเราจะลงทุนทองแบบไหนดีนะครับถึงจะคุ้มแล้วก็เหมาะกับเรา วันนี้นะครับผมจะสรุปให้ฟังเข้าใจง่ายๆนะฮะว่า ทองคำอะครับมีหลายทางเลือกให้ลงทุนนะครับ แต่ละแบบนะครับมีจุดเด่นจุดเสี่ยง และก็เหมาะกับคนแต่ละสไตล์ที่แตกต่างกัน เริ่มจากพื้นฐานก่อนนะครับว่าทำไมทองคำถึงกลับมาฮอตนะฮะ ตอนนี้นะครับทั่วโลกกำลังเจอทั้งเรื่องของเงินเฟ้อ สงคราม ดอลลาร์อ่อน และก็ความไม่แน่นอนเต็มไปหมดนะฮะ พอคนเริ่มไม่มั่นใจในระบบการเงินนะครับเขาก็หันกลับมาลงทุนในทองคำ เพราะว่าทองคำฮะคือสินทรัพย์ที่จับต้องได้ และก็อยู่มาหลายร้อยปีนะครับโดยไม่เคยสูญค่าเลย แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้นะครับก็คือทองคำอะฮะมีหลายวิธีในการลงทุน และแต่ละวิธีอะฮะก็ให้ผลที่ไม่เท่ากันเลย ถ้าหากคุณชอบลุ้นแรงๆนะครับ ชอบความตื่นเต้นนะฮะอันนี้ก็แนะนำให้ลงทุนใน Gold Future นะครับ Future นะครับคือสัญญาทองคำในตลาด ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะครับใช้เงินลงทุนนิดเดียว แต่ควบคุมมูลค่าทองได้เยอะมาก ราคาขยับนิดเดียวนะครับกำไรก็วิ่งแรงเป็นเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องระวังนะครับเพราะว่ามันเป็นดาบสองคมนะฮะ ถ้าหากราคาเคลื่อนไหวผิดทางนะครับขาดทุนก็แรงเหมือนกัน เหมาะกับคนที่เข้าใจตลาดนะครับมีประสบการณ์และก็ชอบการเก็งกำไรระยะสั้นนะฮะ แต่ถ้าหากคุณอยากได้ทองคำแท้ๆจับต้องได้นะครับ ทองแท่งคือคำตอบนะฮะ อันนี้เหมาะกับสายมั่นคงนะครับซื้อแล้วถือไว้เหมือนมีสินทรัพย์ปลอดภัยอยู่กับตัวฮะ ไม่ต้องกังวลเรื่องของสถาบันการเงินล้มหรือระบบพังนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือมันไม่มีดอกเบี้ยนะครับไม่มีปันผล และก็จะต้องหาที่เก็บดีๆ แต่ข้อดีก็คือเวลามีวิกฤตนะฮะทองแท่งคือสิ่งที่คนอยากได้ที่สุด ทางเลือกที่สามนะครับถ้าหากคุณอยากที่จะออมระยะยาวแล้วก็ลดภาษีได้ด้วยนะครับการลงทุนในกองทุนที่ลงทุนในทองคำอย่าง อาร์ เอ็ม เอฟ นะฮะก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ กองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับเหมาะกับคนที่มีรายได้ประจำนะฮะ อยากลงทุนทีละนิดแบบ ดี ซี เอ นะครับแล้วก็ได้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษี พูดง่ายๆก็คือได้ทั้งทองแล้วก็ได้ภาษีคืนในคราวเดียว แต่ก็มีเงื่อนไขนะครับว่าจะต้องถือยาวจนถึงอายุ ห้าสิบห้า ปี เพราะฉะนั้นนะครับถ้าหากใครวางแผนเกษียณ กองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ คือเครื่องมือที่น่าสนใจมากนะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าหากคุณอยากได้ทั้งทอง และก็ได้เงินปันผลด้วยนะครับ หุ้นเหมืองทองนะครับ คือคำตอบ หุ้นพวกนี้นะครับ คือบริษัทที่ขุดทองจริงๆอะฮะ อย่างในแคนาดา ออสเตรเลีย หรืออเมริกานะครับ เวลาราคาทองคำขึ้นนะฮะ กำไรของบริษัทเนี่ยพุ่งแรง เพราะว่าต้นทุนคงที่ แต่ว่ารายได้ครับ มีแต่เพิ่มตามราคาทองนะครับ ผลก็คือราคาหุ้นนะครับ จะขึ้นแรงกว่าทองจริงๆ บางบริษัทนะครับ ก็จ่ายปันผลให้ด้วย แต่แน่นอนครับ ความเสี่ยงก็สูงกว่า เพราะขึ้นอยู่กับการบริหาร การเมือง แล้วก็ต้นทุนของพลังงาน แล้วแบบไหนดีที่สุดนะครับ คำตอบก็คือไม่มีแบบไหนดีที่สุดนะฮะ อันนี้เราจะต้องมาวิเคราะห์ตัวเราก่อนนะครับ ว่าแบบไหนที่จะเหมาะกับเราที่สุดนะครับ ก็ต้องมาดูเป้าหมายของเรา ถ้าหากคุณชอบลุ้นไวกำไรแรงนะครับ ฟิวเจอร์คือคำตอบนะฮะ แต่ถ้าหากคุณอยากถือทองจริงๆ ปลอดภัยที่สุดนะฮะ ก็เลือกทองแท่งนะครับ และถ้าหากคุณอยากที่จะออมระยะยาวได้ลดภาษีนะครับ ก็เลือกกองทุนทองที่ลงทุนแบบ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ แล้วก็ถ้าหากคุณอยากได้ผลตอบแทนมากกว่าทอง และยังได้ปันผลด้วยนะครับ ก็ต้องลงทุนหุ้นเหมืองทอง แต่อาจจะต้องเป็นหุ้นที่ต่างประเทศนะฮะ เพราะในเมืองไทยเรายังไม่มีหุ้นเหมืองทองให้เราซื้อนะครับ ทองคำนะครับจะกลับมาเป็นพระเอกของตลาดอีกครั้ง แต่จะลงทุนให้ได้ผลนะฮะ ต้องเริ่มจากการเข้าใจตัวเองก่อน เพราะว่าทองนะครับไม่ใช่แค่ของสะสม มันคือเครื่องมือทางการเงินนะฮะ ที่ใช้ให้ถูกวิธีจะช่วยปกป้องและก็ต่อยอดความมั่งคั่งของเราได้จริง ก็หวังว่าเนื้อหาในวันนี้นะครับ จะทำให้ทุกท่านได้รับประโยชน์ ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามช่องสุพัฒน์แชร์ เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ